เพจ Facebook กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะเผยภาพสถานการณ์ปะการังฟอกขาวต้องบอกแบบนี้ใครที่เป็นนักดำน้ำที่ดำน้ำบ่อยๆเนี่ยจะรู้ดีว่าปกติแล้วการลงดำน้ำปะการังจะมีสีสันสวยงามแต่ถ้าจุดไหนเป็นฟอกขาวแบบนี้คือเป็นสีขาวโพลนแบบนี้ตรงนั้นน่ะน่าเป็นห่วงนะคะซึ่งทางกรมอุทยานเขาบอกว่าพบทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันถึงสิบสองแห่งโดยสาเหตุมันเกิดจากสภาพแวดล้อมน้ำทะเลที่มันผิดปกติอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปเรื่องของน้ำทะเลที่มันร้อนจัดเกินไปมีคราบน้ำมันมีตะกอนทับถมในปะการังฟังแบบนี้มันมีทั้งเรื่องของเกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมและน้ำมือมนุษย์พอบอกว่ามีคราบน้ำมัน คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องช่วยกันนะคะปะการัง ผึ่งแห้งเนี่ยพอเป็นเวลานานเมื่อน้ำทะเลมันลงต่ำสุดก็จะส่งผลให้ปะการังเกิดความเครียดที่สูงค่ะทำให้ปะการังขับสาหร่ายเซลล์เดียวออกจากตัวปะการังซึ่งว่าเป็นพลังงานที่สำคัญของปะการังและทำให้ตัวปะการังมีสีสันนะคะแต่เขายิ่งเครียดมากเขาขับออกมาก็กลายเป็นสีขาวเมื่อสูญเสียสาหร่ายดังกล่าวไปปะการังเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะอ่อนแอและกลายเป็นสีขาวโพลนและหากเป็นเช่นนี้ติดต่อกัน สองถึงสาม สัปดาห์ปะการังจะตายทันทีนะคะไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเรื่องใหญ่และขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี่คือ บริเวณจุดที่พบปะการังฟอกขาวค่ะ ในอุทยานแห่งชาติเนี่ยจะพบทั้งหมด สิบสอง แห่งข้อมูลจัดเก็บเนี่ยระหว่างวันที่ สอง เมษายนถึง แปด พฤษภาคมแบ่งเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลฝั่งอ่าวไทย หก แห่งอุทยานแห่งชาติทางทะเลฝั่งอันดามัน หก แห่งซึ่งพื้นที่ที่ควรเฝ้าระวังเป็นพิเศษเนื่องจากมีอัตราการฟอกขาวมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปคือที่อุทยานแห่งชาติวนกรบริเวณเกาะจานทิศตะวันตกปะการังเนี่ยมีการฟอกขาวในพื้นที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรค่ะจุดเกาะครามปะการังฟอกขาวในพื้นที่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จุดเกาะงาบน้อยปะการังมีการฟอกขาวในพื้นที่มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จุดเกาะง่ามใหญ่ค่ะปะการังมีการฟอกขาวในพื้นที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโดยเฉพาะที่สำคัญที่ทำการปิดก็คืออุทยานแห่งชาติสิรินาถบริเวณเกาะปลิงปะการังเนี่ยมีการฟอกขาวมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงจุดนี้มีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษเนื่องจากกังวลว่าปะการังอาจจะตายได้มีการประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวเพื่อลดผลกระทบจากกิจกรรมประเภทต่างๆจนกว่าสถานการณ์ปะการังฟอกขาวจะคลี่คลายลงค่ะดังนั้นถามแบบนี้ว่ามันมีความจำเป็นแค่ไหนแน่นอนค่ะเรื่องของการท่องเที่ยวเศรษฐกิจในพื้นที่ถ้าเกิดเหตุปะการังฟอกขาวแบบนี้นักท่องเที่ยวไม่มาท่องเที่ยวนะคะก็ไม่เกิดรายได้คนในพื้นที่ก็ลำบากที่สำคัญไปกว่านั้นการเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของประเทศก็จะสูญหายไปด้วย